สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราจะมารีวิว mig21 สัญชาติเยอรมนีซึ่งเป็นเครื่องบินพรีเมียมนะครับโดยวันนี้เราจะมารีวิวฉบับเร่งรัดเพียงแค่ 6 ข้อหลักเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านผู้ชมนะครับว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับก่อนอื่นเลยมารับชมความคล่องตัวก่อนนะครับ จากคลิปตัวอย่างนะครับจะเห็นได้ว่า mig21 ลำนี้เนี่ยมีความคล่องตัวที่สูงมากๆสามารถลัดเลาะไปในช่องแคบได้อย่างง่ายดายสำหรับความคล่องตัวของเครื่องนี้นั้น ผมให้ 5 ดาว สำหรับในด้านต่อมานะครับจะเป็นด้านของความเร็วนั่นเองเรามาลองจับเวลาดูนะครับว่า mig21 ลำนี้เนี่ย จะทำความเร็วจาก 0 ไปจนถึง 1 มัคเนี่ย จะใช้เวลาเท่าไหร่ เรามาลองจับเวลาดูครับ mig21 ลำนี้เนี่ยมีความเร็วที่0ถึง1มัคเนี่ยใช้เวลาประมาณ 1 นาทีกับอีก 2 วินาทีเท่านั้นเองนะครับ ซึ่ง นับว่าเป็นเครื่องที่โคตรเร็วนะครับ ในด้านความเร็วผมให้ไปเลย 5 ดาว ในด้านต่อมานะครับจะเป็นด้านอาวุธ ซึ่งเป็นแบ่งเป็น 2 ข้อ ข้อที่ 1 ก็คือขีปนาวุธหรือว่า missile นั่นเองนะครับ ซึ่ง mig21 ลำนี้เนี่ยติดตั้ง missile R60MK ซึ่งเป็น missile ที่ตรวจจับความร้อนและสามารถล็อกจากด้านหน้าได้ พร้อมทั้งมี overload เนี่ย 30G เลยนะครับ ส่วน missile ตัวถัดมานะครับจะเป็น missile R13M1 ซึ่ง เป็น missile ตรวจจับความร้อนเหมือนกัน มี overload ที่น้อยกว่าก็คือ 20G นะครับ แต่ว่ากิน flare น้อยกว่า แล้วก็ล็อกได้แค่ด้านหลังเท่านั้น เดี๋ยวจะให้ดูวิธีเล่น R60M นะครับ ด้านอาวุธด้านที่2นะครับจะเป็นปืนใหญ่อากาศ ซึ่ง mig21 ลำนี้เนี่ยจะติดตั้งปืนขนาดที่ 23 มิลลิเมตรพร้อมด้วยกระสุนทั้งหมด 150 นัด ซึ่งถือว่าเยอะนะครับในตระกูลมิก โดยที่ปืนกลเนี่ยจะติดตั้งอยู่ที่ใต้ท้องเครื่องนะครับ มีอยู่ 2 กระบอกด้วยกัน การเล่นปืนกลของ mig21 เนี่ยง่ายมาก เพราะว่าหนึ่งเลยเขามี Cannon Ballistic นะครับ ก็คือคอมพิวเตอร์ช่วยเล็งปืนกลนั่นเอง เราสามารถเก็บ ground ภาคพื้นได้อย่างง่ายดาย แม้ว่าปืนเนี่ยจะเป็นขนาด 23 มิลลิเมตรเท่ากับ mig21 รุ่นอื่นๆ หรือว่า mig23 นะครับ แต่ว่า mig21 ลำนี้เนี่ยปืนกลของเขาเนี่ยรู้สึกว่าดีกว่ารุ่นอื่นๆ พอสมควรนะครับ ต้องไปลองจับดู ผมคิดว่า เนี่ยดู live pillbox นะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยยิงไม่แตกนะครับ เป็น mig23 เนี่ยยังไงก็ยิงไม่ได้ ส่วนเนี่ยเป็น medium tank เนี่ยเราคลิกแค่ 2 คลิก หรือว่าคลิกเดียวก็เพียงพอต่อการ เก็บแต้มแล้ว ซึ่ง medium tank เนี่ยเป็น ตัวเก็บเงินชั้นดีเลยนะครับ ทีละชุดทีละชุดก็แค่นี้ก็เพียงพอครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือการทำมุมดีๆนะครับ ก่อนที่จะโฉบลงมายิงนะครับ ถ้าทำมุมที่มัน ง่ายต่อการยิงเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเก็บต่อไปเรื่อยๆได้ ส่วนการที่เอาปืนกลยิงเครื่องบินนั้นผมคิดว่า mig21 ลำนี้เนี่ยทำได้ค่อนข้างยากนะครับ ยิงยากนั่นเอง ยิงไม่ค่อยจะโดนนะครับหรือว่าเป็นที่ผมเองก็ไม่ทราบได้นะครับ <laughs> ในยังไงก็ท่านผู้ชมก็ไปลองยิงกันเองนะครับ ในด้านของอาวุธนั้นผมให้แค่ 3 ดาวนะครับ เพราะว่า missile ที่เขาให้มาเป็นแค่ missile ล็อกด้วยความร้อนเท่านั้น ไม่มีล็อกด้วยเรดาร์ จึงทำให้การเล่น top tier เนี่ยยากมากๆเลย เพราะว่า missile เราเนี่ยหิว flare มากๆเลยนะครับ เขากด flare ก็หลุดแล้ว และแถมปืนกลที่เขาให้มาเนี่ยก็ ทำไมฟลุกยิงก็ยิงไม่ค่อยจะโดนหรอกครับ <laughs> เลยให้แค่ 3 ดาวเท่านั้นพอครับ มาในส่วนของด้านการป้องกันตนเองนะครับ mig21 ลำนี้เนี่ยให้ chaff กับ flare มาในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ ไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไปนะครับ โดยจะให้มาอย่างละ 32 นะครับ โดยจะแบ่งเป็น flare 32 แล้วก็ chaff 32 นั่นเองนะครับ โดยคะแนนในการป้องกันตนเองนั้นผมให้ 4 ดาวครับ มาในส่วนของการ dogfight นะครับ mig21 ลำนี้เนี่ย dogfight ได้ดีมากๆเลยนะครับ ความเร็วไม่ตกเวลาเลี้ยว แถมเลี้ยวได้คมมากๆด้วย หลังจากเลี้ยวหนักๆแล้วนะครับ เครื่องยนต์เนี่ย re-energy ได้อย่างว่องไวนะครับ สามารถ dogfight สู้กับเครื่องอื่นๆได้อย่างสบายๆเลยครับ สำหรับในการ dogfight ของ mig21 นั้นผมให้ 5 ดาวครับ เรามาดูผลประกอบการดูนะครับ แต่ละแมตช์แต่ละแมตช์นะครับเห็นไหมเราได้เงินเยอะมากๆเลยนะครับ แถมได้ค่าวิจัยก็เยอะด้วยนะครับ สำหรับข้อควรระวังในการเล่น mig21 นะครับ เนื่องจากปีกของเขาเนี่ยเป็นรูปร่าง delta wing นะครับทำให้ความแข็งแรงของปีกนั้นต่ำนะครับ บวกกับเครื่องยนต์ที่มีความแรงมากๆเลยทำให้ปีกรับความเร็วอยู่ที่ประมาณ 1,380 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะครับแต่ว่าค่านี้จะเป็นเฉพาะเวลาที่ใกล้กับพื้นมากๆนะครับ อย่างเช่น 300 เมตร 400 เมตร 500 เมตร ประมาณนี้นะครับ ปีกจะแตกไวมากๆเลย ซึ่งเวลาเล่นก็ควรระวังไว้ให้ดี ดูอย่างคลิปตัวอย่างนะครับ เรามาด้วยความเร็วประมาณ 1,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และความสูงอยู่ที่ 140 นะครับ 150 แล้วเราก็หักสุดจนขึ้น Extreme Over G เห็นไหมครับ แล้วก็ปีกข้างขวาก็แตกลง แล้วเราก็จูบพื้นไป ฉะนั้นเนี่ยเวลาเล่นพื้นที่ต่ำๆเนี่ยต้องระวังให้ดีนะครับ มาในหัวข้อสุดท้ายนะครับ เป็นหัวข้อของความคุ้มค่าสำหรับใครนะครับที่มองหาเครื่องบินพรีเมียมไว้ปั่นสายวิจัยในประเทศเยอรมนีก็ควรจะมีลำนี้ไว้ในครอบครองนะครับ เขาเป็นเครื่องบินที่ดีครับ เก็บเงินดี เก็บสายวิจัยดี แล้วก็เล่นสนุกนะครับ ซึ่งความคุ้มค่าผมให้ 4 ดาวครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจของท่านนะครับ ว่าท่านควรจะซื้อหรือไม่ ท่านก็ลองพิจารณาดูจากดาวที่ผมให้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของผมแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ